ครับวันนี้ก็ มี
ไปเดินดูไหมพ่อ ไปเดินดูไหม
ยังไม่ไปเดินหรอก นะครับก็อยู่ที่หน้าร้านกาแฟกกอกนะครับ ตอนนี้ก็ คุณลุงพลจะไปไหนแล้วนะครับ ลุงพลจะไปไหนนะครับ ลุงพลจะไปไหน
วันนี้เน็ตดีนะครับ
เดินไปเลยจะเดินไปนะ ลุงพลจะไปไหนเนาะ นะครับ แล้ว ก็เจอผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่มาที่ ตลาดนะครับ
ได้นะ
น่าจะมาซื้อของนะครับซื้อผ้านะครับ ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่มาทำอะไร นะครับแล้วลุงพลก็คงจะไปงานนะครับ ตอนนี้ ลุงจิมมี่ไปไสครับ แล้วเราบอกไฟเจ้า ฮะ
ต่อราคาเนี่ยเด้อยังไม่ได้คุยราคา จักกันอยู่ตัว
อ๋อช่างนี่บอกคุยเอารถ เพิ่นไม่ได้คิดแพงแต่เพิ่นบางทีเพิ่นทำเพิ่นก็ยังทำฟรีเลย นี่นะครับก็ สว่างไสว มืดครึ้มสลัวสลัวนะครับ บริเวณหน้าร้านกาแฟกกอกนะครับ อันนี้ก็มีรถเก๋งแคมรี่ใครก็ไม่รู้นะครับมาจอดที่หน้าร้านกาแฟกกอกนะครับ ลุงก็กำลังขึ้นรถไป ไหนไม่รู้นะครับ ครับแล้วก็ ผู้ใหญ่ก็ขับผ่านพอดีนะครับ ทางเข้ามาเดี๋ยวลูกรถนะเข้ามาเข้ามา <coughs> ช่วงหัวค่ำครับ
สี่ท่านนะคะ ที่พี่หมูที่
หัวค่ำ
ผมกับคุณได้
นี่ก็
จริงๆ
บรรยากาศค่ำๆตอนค่ำ นะครับ มีไฟก็ สลัวสลัว นะครับ สลัวจริงๆนะครับ ช่วงหัวค่ำครับประมาณ6 โมง ไปสวดมนต์ใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ ลุงพลกำลังไปสวดมนต์นะครับ ส่วนผู้ใหญ่นิ่มก็ มาแวะหานะครับ แม่คำใสนะครับซื้อผ้านะครับอุดหนุนผ้า นะครับผม ตามชมได้ในคลิปหน้านะครับช่องกาแฟกกอกครับ